มาทางด้านในส่วนของ อธิบดีกรมการปกครองนะครับก็ สั่งการในอำเภอทั่วประเทศเลยนะครับตรวจสอบสถานที่ที่อาจเป็นโกดังเก็บดอกไม้เพลิง นะครับกลัว นะครับจะมีเหตุซ้ำนะ นายแมนรัตน์ รัตนสุคนธ์อธิบดีกรมการปกครองก็บอกว่า ท่านได้ลงนามใน โทรสารสั่งการในอำเภอนะครับทั่วประเทศ กรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าซึ่งเจ้าของเนี่ยลักลอบนำดอกไม้เพลิงมาเก็บไว้ ที่บ้านหมู่โนะหมู่ที่1ตำบลหมู่โนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส แรงระเบิดมีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะครับเป็นเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นะ กระทรวงมหาดไทยมีหนังสือด่วนนะครับกำชับแนวทางในการควบคุมตรวจสอบผู้รับใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้าซึ่งดอกไม้เพลิง แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นมาตรการในการป้องกันควบคุมตรวจสอบเกี่ยวกับการดำเนินการของผู้รับใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้า หรือค้าซึ่งดอกไม้เพลิงให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ขอย้ำให้นายอำเภอดำเนินการตามแนวทางการควบคุมตรวจสอบผู้รับใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงเนี่ยตามกฎหมายโดยเคร่งครัดแล้วก็ตรวจสอบสถานที่ที่อาจเป็นโกดังเก็บดอกไม้เพลิงหรืออาคารลักลอบเก็บดอกไม้เพลิง รวมทั้งที่มาของดอกไม้เพลิงดังกล่าวนะครับแล้วก็แจ้งกลับมาด้วยนะเมื่อวานนี้มีหนังสือทางการแล้วก็แจ้งกลับมาเมื่อวานเลยนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้าน ท่านผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสครับสนั่นพงษ์อักษรนั่นก็บอก ในเรื่องของการให้การช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับจากโกดังดอกไม้เพลิงระเบิดเนี่ยนะครับที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ก็มีผู้เข้ามาแจ้งความนะครับ เมื่อวานนะ164รายเพิ่มเติมนะครับเมื่อวานนี้365รายรวมขณะนี้แล้วก็492ราย เสียชีวิต12นะครับระบุตัวตนได้แล้ว10อีก2ยังต้องตรวจสอบ DNA ก่อนนะครับที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็ไม่มีที่พักอาศัยส่วนใหญ่กระจายไป พักตามบ้านญาติและก็ศูนย์พักพิงนะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้ป่วย10รายให้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์และให้ทางจังหวัดได้ขอรับพระราชทานโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารเลี้ยงและได้รับการสนับสนุนโรงครัวจากกาชาดจังหวัดนราธิวาส และโรงครัวทหารร่วมประกอบอาหารเลี้ยงรวมจำนวนมื้อละ 1,500 ชุดวันละ3มื้อเป็นประจำทุกวันแล้วก็มีผู้มาบริจาคเงินสิ่งของน้ำดื่มข้าวกล่องเสื้อผ้านะครับและในด้านการสำรวจความเสียหายนั้นทางจังหวัดนราธิวาสก็ได้บูรณาการจัดชุดเจ้าหน้าที่ช่างผู้นำในพื้นที่แล้วก็อบต.
ลงไปตรวจสอบข้อมูลบ้านเรือนนะครับคาดว่าจะสำรวจแล้วเสร็จเมื่อวานนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้สั่งการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่จังหวัดได้มอบหมายเต็มกำลังความสามารถเพื่อดูแลประชาชน นะครับได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว รวมทั้งก็จะมีการเปิดบัญชีรับบริจาคเงินช่วยเหลือเพื่อสร้างบ้านแก่ผู้ประสบภัยต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ฟัง